เคยเห็นปลาแบบนี้กันไหมครับโอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับปลามีเท้าด้วยฮะแต่มันไม่ใช่ปลาครับมันตัวอะไรกันเนี่ย
ฮัลโหล
Giant Salamander ครับ เจ้าตัวนี้ชื่อเทรุ โอ้สลามันเดอร์นี่เอง
ซาลามันเดอร์แบบสีขาวก็มีนะครับ แต่ตัวมันใหญ่จริงอะเอาละครับทุกคนตามไปดูกันดีกว่าครับที่นี่เลยฮะ
เราเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ครับ ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ เรื่องปลานี่เลยปลามีเท้าเนี่ย
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่จังหวัดมิเอะของประเทศญี่ปุ่นนะครับตรงนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ในน้ำตกอากาเมะ
ค่าเข้าชม 500 เยน
48 นะครับ
เฮ้ย
ซันโช
โซ่
วัว
ตัวใหญ่มาจากญี่ปุ่นและจีน
โอ้ยนี่ไข่เหรอคะ ใช่ไข่ไหมอ่ะ
อันนี้ไข่กับไข่
โอ้
ฮะ ล้อเล่นน่ะ
ไข่ Amazing กว่าปลาอีก
นี่ไข่ปลาเหรอ
โอ้นี่ไข่ปลา
โห ไข่
โอ้
โห ไข่มันใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่
เจ้าซาลามันเดอร์ยักษ์นี่นะครับต้องบอกว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วด้วยนะครับแล้วก็พบได้เฉพาะในประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะฮะ
Giant Salamander ครับ เจ้าตัวนี้ชื่อเทรุ
แล้วก็เจ้าซาลามันเดอร์เนี่ยนะครับมันจะต้องเติบโตในถิ่นอาศัยที่เรียกว่าต้องอยู่ในน้ำที่มีน้ำใสๆครับมีออกซิเจนในน้ำสูงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำต้องแบบสะอาดมากแล้วก็อยู่ในสภาพน้ำที่แบบ มีการไหลด้วยฮะ
ตัวนี้เห็นเท้านี่ นี่ เฮ้ยเท้ายาวด้วยไม่ใช่ปลาตีนแล้ว
โอ้ใช่
โห
เป็นเท้าจริงๆอ่ะ ดูดิมันเหมือนแบบ เกโคเก้า
โอ้โหตัวนี้ 9 ขวบ
แล้วก็ชื่อฮานาจารใช่ค่ะฮานาจาร
นี่ 9 ขวบ
เห็นไหมคะแต่ตอนนี้หลับอยู่ค่ะ
ตัวนี้ใหญ่สุดเลยฮะอุ้ย
ใช่ค่ะใหญ่สุด
นี่ปลาเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
โห มันตัวใหญ่ขนาดนี้เลยมันอย่างกับจระเข้ยักษ์ตัวนึงเลยอะ
ดูอีกทีผมว่าน่าจะเป็นจิ้งจกยักษ์ที่อยู่ในน้ำมากกว่านะฮะ
เทียบเป็นจอยดิ
ใช่ค่ะ
จะเอาหน้าเทียบกันกับซาลามันเดอร์น้อยนี่หน่อย เห็นไหมว่ามันตัวใหญ่มากครับ
ขามันเริ่มอ่ะ
หัวมันเท่าหัวเราเลยครับ
ซาลามันเดอร์ยักษ์นะครับก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่อายุยืนทีเดียวนะครับพอๆคนเลยครับ80
อย่างนั้นเลยฮะ
ปีฮะ
ขยับแล้วเหรอ
นี่เมื่อกี้หางกระดิกเลยหางถึงท่อนไม้นี่เลยนะตัวหน้ามาโผล่มานี่หางยาวถึงนี่อ่ะ
ตัวนี้ยาวประมาณ1 เมตรได้ครับแต่ว่าถ้าโตเต็มที่นะครับ ยาวสุดนี่2 เมตรเลยครับ
หางแล้วก็กระดิกขาด้วย
ตัวมันยาว1 เมตร 160 เซน
โอ้ใช่จริงด้วย
โอ้โห สุดยอด <laughs> ไม่ใช่มีตัวเดียวนะครับนี่เป็นพิพิธภัณฑ์เลยครับ คือมีเยอะมากฮะ
และเจ้าซาลามันเดอร์พวกนี้นะครับมันจะอาศัยอยู่ในลำธารน้ำใสๆในญี่ปุ่นนี่แหละครับ
นี่สีขาวอ่ะ
โอ้มีตัวแบบสีขาวด้วยนะครับ และยังมีตำนานพวกเกี่ยวกับซาลามันเดอร์ในญี่ปุ่นด้วยนะครับเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุนะครับของการแบบเด็กจมน้ำเสียชีวิตในสมัยโบราณนะครับ ซึ่งเขา มีเรื่องเล่าว่าอาจจะเป็นพรายน้ำหรือว่าสิ่งที่เขาเรียกกันว่ากัปปะครับเคยเห็นในการ์ตูนใช่ไหมเพราะความใหญ่ของมันครับโตเต็มที่นี่2 เมตรเท่าๆคนเลยนะฮะ
แล้ว โอ้ เฮ้ย มันเล่นกายกรรมมาตีลังกาได้ด้วย เฮ้ยมันพยายามจะทำบางสิ่งบางอย่าง เฮ้ยยูมาทางนี้หน่อย